Pas de soleil, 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 pas de soleil.
นี่นะคะวันนี้เราก็จะมาทำเป็นปิกนิกเล็กๆกัน ซึ่งทิปในการเลือกซื้อของนะเราอัดวิดีโอไว้แล้ว เดี๋ยวไปเชิญชมกันก่อนเลยค่ะ
You all summer and after fall, I'll keep you all summer and after fall, I'll keep you all summer and after fall, I'll keep you all summer and after you all summer and summer and I'll keep you all summer and summer and all you summer and after fall, I'll keep.
หลังจากที่เราเลือกซื้อของเสร็จเรียบร้อยนะคะ จากท็อปจริงๆวันนี้พ็อปที่ลืมเอามาก็คือ หนังสือเนาะที่แบบว่ามันก็จะเป็นพ็อปที่สำคัญแบบเอามาถ่ายรูปด้วยก็ได้ หรือว่าเป็นฉากในการวางของ แล้วเดี๋ยวเราก็จะพาไปดูกันนะคะว่า เราเอาอะไรมากันบ้าง สำหรับผ้าสีขาวนะคะ ก็คือเราซื้อมาจากอีเกียเนาะแล้วก็มีขนมเลคุกกี้แล้วก็ครัวซองของอีริเคเซอร์นะคะ แล้วก็ส่วนดอกไม้เราก็ซื้อมาจากท็อปเนาะจริงๆถ้าไปซื้อจากที่อื่นอาจจะดีกว่าแล้วก็อาจจะแบบได้ขนาดเยอะกว่าอย่างเช่นปากคลองตลาดเออใช่ถ้าสมมติไปซื้อที่ปากคลองตลาดน่าจะแบบให้เลือกเยอะแล้วก็ราคาถูกนะคะสำหรับที่เรามาเลือกนั่งเนาะก็จะแบบเป็นที่มีน้ำ มันเรียกว่าบึงหรืออะไรอะ ประมาณนั้นแล้วก็แบบเป็นพื้นที่เรียบๆนะคะพอปูที่เราจะมาปิกนิกกันได้สำหรับอีกที่ที่แนะนำก็คือเหมือนแบบว่าเป็นเหมือนหลุมตรงกลางที่ล้อมรอบไปด้วยป่าแบบต้นไม้อะไรเงี้ยอันนั้นก็จะได้เป็นอีก feel เหมือนแยกกับน้ำไปอีก สำหรับวันนี้นะคะก็เหมือนแบบเป็น trick เล็กๆน้อยๆในการมาปิกนิกเนาะเดี๋ยวเราก็จะขึ้นรูปแล้วก็บรรยากาศในการปิกนิกของเราในวันนี้ให้ดูกันนะคะ ค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้ อยากจะเอามาเป็นเหมือนแบบ trick เล็กๆ ฝากท่านผู้ชมกันนะคะสำหรับคนที่อยากมาปิกนิกเนาะว่าแบบต้องเอาอะไรมาบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ขอแนะนำอย่างหนึ่งนะ พวกของที่เป็นขนมปังหรือว่าอาหารจริงๆอะค่ะ มันอาจจะมีมดดำขึ้นมาได้ ก็ต้องคอยดูแล้วก็ระวังกันนิดนึงนะคะ ภาพที่ออกมาก็คือสวยมากเหมือนแบบไปปิกนิกจริงๆ อย่างจริงจังอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆก็คือเราอยู่แค่ที่สวนลุมนะคะ ที่แนะนำอีกที่นะคะ ก็จะเป็นสวนหลวงรเก้าเลย ดีมากแล้วก็กว้างมาก แถมแถวนั้นนะคะ ก็จะมีบึงอะไรสักอย่างจำไม่ได้เดี๋ยวจะขึ้นรูปแล้วก็ชื่อไว้ให้นะคะ เราไปมาเรียบร้อยแล้ว ดีเหมือนกันค่ะ แต่ที่เอาใกล้ๆก็เอาที่เพื่อนๆสะดวกดีกว่าเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย